สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกแคคตัสที่สวนมุมเกษตรนะคะ ก็วันนี้เขาจะบานไม่เยอะนะคะ บานแค่ สองสาม ต้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นเมื่อวานนะคะ เอ่อ Happy Home Cactus ลำดับที่ สี่สิบ ปี หกสี่ นะคะ ที่เขาบานวันที่สองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แคคตัสของเพื่อนๆเนี่ยบานหลายวันนะคะ ก็ควรที่จะเอาเขาไปไว้ในร่มนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยปกติถ้าเอาวางไว้ที่โรงเรือนนะคะ เขาก็จะเอ่อบานช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เขาจะบานแค่วันเดียว หรือว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะแค่แย้มๆนะคะ แต่ว่าเมื่อวานมุมเกษตรเอามาถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงจุดที่มุมเกษตร ตรงกระต๊อบที่มุมเกษตรทำงานนะคะ แล้วก็เขาจะมีหลังคาสังกะสีนะคะ ทีนี้พอเช้านี้มุมเกษตรมาดูเนี่ยเขาบานสมบูรณ์มากสวยมากนะคะ ก็โดยปกติแล้วช่วงฤดูหนาวนะคะ แคคตัสของมุมเกษตรเนี่ยจะบานอยู่ที่ สองถึงสาม วันนะคะ เป็นปกติอยู่แล้วเนาะสำหรับบางตัวนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะบานแค่วันเดียวเนาะ แล้วก็พอมุมเกษตรเอาเขามาถ่ายคลิปแล้วไม่ได้เก็บเขาก็บานบานสองวันนะคะ วันที่สองเขาก็ยังสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอ่อลุ้นดูนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะบานเอ่อยังยังจะบานสวยแบบนี้หรือเปล่านะคะสำหรับแคคตัสบางตัวนะคะเขาก็จะบานหลายวันเนาะก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ แล้วก็วันนี้มีฮัวฟิน ไม่รู้ว่าใช่อ่านว่าฮัวฟินเนนซิสหรือเปล่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเก็บต้นนี้ไว้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไว้ถ่ายคลิปวิดีโอนั่นแหละ ถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกลีบตรงนี้เขาถึงเน่าไปนะคะ ก็เลยก็เลยเอ่อไม่ไม่ได้ถ่าย แล้วก็อยากจะเอามาถ่ายรวมๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะฮัวฟินเนนซิสนี่เป็นเอ่ออีกตัวหนึ่งที่ เกสรเขาฟุ้งมากนะคะ มุมเกษตรจะเอาเขามาเป็นพ่อนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ เห็นไหม เกสรเขาฟุ้งมากนะคะ แล้วก็จะเอามาผสมกับ ตัวที่เขาบานวันที่สองนะคะ ยังไงเขาก็บานวันที่สองแล้วเนาะ เกสรตัวเมียเขายังสมบูรณ์มากนะคะ มุมเกษตรก็จะเอาเขามาผสมดูนะคะ แล้วก็รอลุ้นลูกของเขานะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยปกติเนี่ยก็ต้นต้นนี้เอ่อเขาก็บานเขาเรียกว่าอะไรอะดอกเขาก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หัวฟินเนนซีดนี่ก็คือเอ่อดอกของเขาก็ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนๆอยู่แล้วเนาะ ถ้าเอามาผสมกันนี่ไม่รู้ว่าลูกจะออกมายังไงนะคะ ก็เราต้องไปลุ้นดูกันนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบมากนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หัวของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีฟ้าๆหนามโหดๆหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเขาไปผสมนะคะ ผสมเกสรนะกับซูซานน่านะ วันนี้ซูซานน่าเขาบาน บานอยู่ ดอกเดียวนะคะ วันนี้แคคตัสที่สวนมุมเกษตรบานไม่ไม่เยอะนะคะ บานนิดเดียวจริงๆสำหรับวันนี้เนาะ ซูซานน่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาบานหลายวันนะคะ แล้วก็เขาบานตลอดทั้งวันนะสำหรับซูซานน่านะคะ เขาไม่ใช่ว่าจะบาน บานแล้วหุบ บานถึงครึ่งวันแล้วหุบนะ ซูซานน่านี่เขาจะบานตั้งแต่เช้ายัน คือตอนกลางคืนเขาก็หุบแค่แย้มๆ คือเขาไม่ได้หุบเหมือนกับตัวอื่นๆนะคะ เขายังแย้มๆอยู่นะคะสำหรับตัวซูซานน่านะคะ ใครที่ ชอบสีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็ ดอกเขาบานหลายๆวันเนี่ยต้องซูซานน่าเลยนะคะ อ่ะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ แล้วก็เขี่ย เอาเกสรตัวผู้นะคะ ของตัวที่เราจะเอาไว้เป็นพ่อเนี่ยมาป้ายนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ทรงดอกของตัวนี้นะคะ สีสีเหมือนซูซานน่านี่จะโอ้โห อลังการมากนะคะ ซูซานน่าเขาดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยดอกใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อโฮฟิเนซิสเนี่ยได้สีดอกเหมือนซูซานน่าน่าจะ จะสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า ตัวอื่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กซิมิเลียนาสีส้มนะคะ สีส้มกับสีส้ม โฮฟิเนซิสมาผสมนะคะ เดี๋ยวจะเทียบขนาดดอกให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่ะ เห็นขนาดดอกไหมคะโฮฟิเนซิสเนี่ยเป็น เป็นเอ่อไม้ที่ดอกเขาใหญ่มากนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ เพื่อนๆสายดอกนะคะ ที่สะสมสายดอกนะคะ ควรที่จะ มีไว้เลยนะ โอ้ย หลุด เดี๋ยวเรามาดูโฮฟิเนซิสต้นนี้นะคะ เขาก็บานวันนี้นะคะ แต่ว่าดอกของเขาเนี่ยจะมาทรงเหมือนคริสนะคะ ก็คือแบบจะแบนๆนิดนึงนะคะ ดอกใหญ่มากนะ อ่า เทียบกับมือของมุมเกษตรนะคะ ดอกใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมุมเกษตรปลูกเขาไว้ลงดินเลยนะคะ ก็จะเอ่อหมุนดอกให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะคะ เราก็จะดูแค่นี้นะคะ นี่คือเกสรที่ถูกผึ้งเขาเก็บไปหมดนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้ดูนะว่า ถ้าผึ้งเขาเก็บเกสรไปเนี่ยจะต่าง เนี่ย ตัวนี้คือเกสรเขายังอยู่ครบนะคะ เกสรตัวผู้เขายังอยู่ครบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเกสรตัวผู้เขาโดนเก็บไปหมดนะคะ ก็จะเหลือแต่ เหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหลือแต่ไอ้ก้านแล้วก็ไอ้ตัวที่ให้ฝุ่นเกสรเขาเกาะเขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ อ่ะ เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนตัวที่ เขายังมีฝุ่นเกสรอยู่เขาก็จะฟุ้งๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะถ่าย จะถ่ายรูปนะคะ จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เนี่ยก็ควรที่จะถ่ายก่อนที่เราจะผสมเกสรเนาะ เพราะว่าถ้าเราผสมเกสรเนี่ยเราก็จะคีบฝุ่นเกสรเขาไปหมดเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ Golden Sunset นะคะ วันนี้ Golden Sunset เนี่ยเขาจะ ไม่รู้ทำไมดอกเขาบานไม่สุดนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะ ประมาณเก้าโมงเช้านะคะ เขาบานไม่สุดนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า ดอกนี้ไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ปกติ Golden Sunset เนี่ย ถ้าเวลาประมาณนี้เขาก็น่าจะบานเต็มที่แล้วนะคะ เขาบานไม่สุดแต่ว่า ผึ้งก็มาเก็บเกสรไปจนเกลี้ยงนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ ผึ้งเขามาเก็บแต่เช้านะ ก็คือ ดอก เอ่อ แคคตัสของเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแย้มเขาก็มาเก็บกันแล้วนะคะ พาโลเดียเวอร์นารี่นะ มุมเกษตรจะลองเอา โลบิเบียตัวนี้มาผสมดูนะคะ เผื่อว่าจะติดเนาะ ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์พาโลเดียเนี่ย สามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้ไหมนะ แต่ยังไงเขาก็บาน พร้อมกับโฮฟิเนนซิสนะคะ มุมเกษตรก็อยากจะ ทดลองผสมดูนะคะ พาโลเดียเวอร์นารี่หัวเขาก็สวยนะคะ แล้วก็ดอกเขาสวยแล้วบานหลายวันด้วยนะคะ วันนี้ดอกไม้บานไม่เยอะเนาะ ก็อาจจะไม่อลังการเท่าไหร่นะ อ่า เมื่อเราเอ่อเก็บแคคตัสไว้เป็นพ่อเนี่ย เราก็จะต้องหาพ่อให้เขาด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เก็บพ่อให้เขาเนี่ยก็คือเอาเขาไปผสมต้นอื่นหมดนะคะ เขาก็จะไม่มีคู่ผสมนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็เก็บตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงไส้ดำนะคะ ดอกอาจจะตะมุตะมินะคะ ตัวนี้ดอกเขามาเอ่อบ่อยมากนะคะ แล้วก็สีเขาสวยมาก สีจริงก็คือเขาสดมาก เป็นสีแดงสดนะคะ แล้วก็ กลางดอกเขาจะเป็นสีดำๆนะคะ สวยมากจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าดอกเขาจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า นี่มุมเกษตรก็จะเอาเขามาผสมกันนะคะ ทุกครั้งเนี่ย ถ้าเราเก็บ เอ่อ ถ้าเราเก็บ เอ่อ เก็บดอกแคคตัสเนี่ยไว้ผสมเกสรนะคะ เราต้องเก็บอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าน้อยกว่าสองตัวเนี่ยก็คือไอ้ตัวที่เราเก็บเนี่ยก็คือเขาเขาไปผสมให้ตัวอื่น แต่จะไม่มีคู่มาผสมให้เขาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บสองตัวขึ้นไปนะคะ อ่ะ ผสมไขว้กันไปแบบนี้นะคะ อย่างน้อยสองตัวนะ เขาจะได้มีคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาไอ้ตัวสีดำเนี่ยไปผสมกับอีกดอกหนึ่งที่เขาอยู่ที่แปลงนะคะ เพราะว่าโฮฟิเนนซิสสอง สอง สองต้นนี้เนี่ยมาจาก มาจากต้นแม่ต้นเดียวกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปผสมกันอาจจะไม่ติดนะคะ มุมเกษตรก็จะ เอา เอ่อ ตัวไส้ดำเนี่ยไปผสม กับตัวในแปลงด้วยนะคะ ผสมค่อนข้างที่จะติดยากนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูดอกแคคตัสที่เขาบานนิดเดียวนะคะ ที่สวนมุมเกษตรในวันนี้แล้วก็ตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาดูตัว Happy Home Cactus ลำดับที่ สี่สิบขีดหกสี่ นั่นแหละนะคะ ยังไม่ตั้งชื่อให้เขานะคะ พอดีว่าเอ่อเขาบานวันที่สองก็ยังสวยสดใสแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบานเขาบานสองดอกนะคะ อยากจะมาอวดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าอยากจะหามาสะสมอะไรเงี้ยค่ะเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ